เป็นเครื่องบอดี้โครงสร้าง 380 ครับนะยี่ห้อโปโลครับ เป็นระบบแยกน้ำมันครับผมนะแยกน้ำมันสเตอร์เฟืองครับผม เดี๋ยวสีเบื้องภาพรวมๆไปหน่อยเนาะ ครับผมตัวนี้มันก็เป็นเครื่องโครงสร้างบอดี้3800นะครับเนาะ ไอ้โครงสร้างบอดี้3800นี่มันสังเกตบ่ยากพี่น้องให้เจ้าสังเกตหมองเติมน้ำมันครับมันจะอยู่ติดกันครับเนี่ยอันนี้เป็นไอ้หมองเติมน้ำมันเบนซินตัวนี้เป็นที่เติมน้ำมันเลี้ยงโซ่หรือว่าน้ำมันหล่อโซ่ครับเนาะมันจะอยู่ติดกันแบบนี้นะครับสังเกตบ่ยากเลย ไอ้ยี่ห้อโปโลครับตัวนี้มันจะเป็นระบบแยกน้ำมันนะครับนี่เห็นบ่นี่ครับแยกน้ำมัน มีทั้งแยกน้ำมันมีทั้งโช้คครับนะครับสองระบบเลยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็จะเป็นแบบไอ้คล้ายๆนี่เวซี88พัดนะครับ เปิดขึ้นอันนี้คือปิดดันลงแบบนี้ครับ แต่ว่ากรองอากาศนี่การที่เป็น แบบสไตล์ของโครงสร้าง3800ทั่วไปนะครับนะกรองอากาศเขาก็จะออกมาสไตล์แบบนี้นะครับผมเนาะแบบนี้ครับเนาะ คาบูก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งภาพรวมๆหน่อยพี่น้องเนาะก็ FC ก็ ถามมาหลายอยู่เจ้าลองหาไอ้เครื่องที่ว่ามันถึกๆดีๆแห้งๆมาขายแน่พุ่นนะ โอ้ยเครื่องถึกๆดีๆแห้งๆมันก็บ่มีแล้วครับคันสิเอาเครื่องดีๆแห้งๆมันก็ราคาก็แพงแน่ล่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้มันบ่แพงดอกนี่ ไอ้เครื่องตัวนี้มันสิเหมาะสำหรับงานตัดแต่งกิ่งไม้เล็กๆอย่างประมาณนี้นะครับเนาะงานที่ว่าบ่หนักจนเกินไปนะครับนะครับตัวนี้นะครับ ก็น่าสิเหมาะสำหรับคนที่ว่ามาของถือแล้วก็คือว่าบ่ได้มีความจำเป็นที่ว่าสิไปตัดไม้บ่ขนาดใหญ่โตมโหฬารอหยังนะครับเนาะก็เล่นได้นะครับตัวนี้ก็เล่นได้อยู่ตามหลัก กำลังได้มามันก็เดี๋ยวผมสิไปสตาร์ทให้ฟังเสียงดอกนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเบิ่งก่อนเห็นภายในก่อนครับวันนี้ถอดชุดไอ้ฝาครอบนี่ออกก่อน นะครับตัวนี้เป็นสเตอร์เฟืองหรือสเตอร์แหวนนะเบิ่งก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถอดออกมาครับ ฝาครอบมันฝาครอบบา ตัวนี้เป็นสเตอร์อะไรเอ่ยเป็นสเตอร์เฟืองครับผมเนี่ยมันบอ ครับเป็นสเตอร์เฟืองครับสเตอร์เฟืองเป็นสเตอร์เฟือง3/8นะครับเนาะ ก็กัน เราสามารถอัปเดตเป็นสเตอร์แหวนได้นะครับตัวนี้ ครับ อัปเดตได้ ภาพรวมๆครับก็สิประมาณนี้ ด้านล่างนะครับเนาะ สปริงยึดโครงโอเค เบิ่งฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้อันนี้เป็นแบบ Easy Start มั้งลองดื่มก่อน โอ้หัวตากระเทียม โอ้แหนมตึบเลยวะ ตลกอีกแล้วเรา โอ้ระบบเร่งอัดดีตัวละพี่น้อง เอาได้เลยครับ ระบบเร่งอัดดีเป็นตาแห้งดีอยู่เลยเนาะ ดึงโช้คกำคันเร่ง เดี๋ยวผมจะถอดเบิ้งไอ ผมจะถอดเบิ้งว่ามันนั่นมันกี่แหวนครับนะหนึ่งหรือว่าสองแหวน ผมจะลองถอดเบิ้งเด้อครับ นะครับนะมาดูกันครับมาดูกัน แฟบ ชึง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  ครับมาเบิ่งกันครับ ผมสีเบิ้งด้านในเลยพี่น้องนี่ครับผม เดี๋ยวผมเอานอตออกก่อนเบิ้งจะชัดเนาะ ดูจะชัดนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับมันครับแต่สังเกตบนลูกสูบครับด้านในครับผม มาดูกันว่ามันเป็นลูกสูบกี่แหวนครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บหนึ่งสอง อ๋อครับผม เป็นลูกสูบสองแหวนนะครับ เห็นบอลดำๆนะครับสองอันครับ ผมว่าแล้วมันคือแรงอัดดีเท่ป่ะ ถ้าเป็นแบบสองแหวนนี่ส่วนมากมันสีแห้งนะครับนะ ตามที่ผมเคยใส่งานมานะครับ ถ้าเป็นลูกสูบสองแหวนนี่มันจะแรงนะครับ นี่ครับผมเห็นบ่ โอเคอ่ะ ต่อไปเราดูจุดอื่นกันนะครับ นะครับมา เดี๋ยวผมสีเบิ้งไอ้ของแถมก่อนครับว่าเขาแถมอย่างมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขยับตัวนี้ก่อนเด้อจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน ของแถมนะครับ ของแถมก็ที่มีชุดก็จะเป็นชุดประแจซ่อมบำรุงนะครับ ผมก็จะมีไขควงครับสำหรับปรับจูนคาบูครับ ไขควงแล้วก็มีไอ้ อันนี้ครับปากฉลามมีบล็อกนะครับ ผมนะมีหกเหลี่ยมสองตัวครับ ต่อไปก็เป็นบาร์ครับ เป็นบาร์ขนาด 11.5 นิ้วครับนี่ก็11.5 นิ้ว บาร์โปโลนะครับผมนะบาร์หัวจักรครับบาร์หัวลูกปืน แล้วก็ที่มีปลอก safety เนาะ มีกรอนผสมน้ำมัน แถมมาหนึ่งอันครับ สำหรับตวงผสมน้ำมันเนาะ แล้วก็มีโซ่ครับ เป็นโซ่เล็ก โซ่แถมมาสองเส้นครับ แถมโซ่มาสองเส้น เป็นโซ่ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีไอ้อย่างไรนี่ อันนี้เป็นหนังสือคู่มือนะครับ แล้วก็ ใบรับการทิ้งค่านะครับผมเนาะครับของโปโลเขา ครับบริษัทของเขาครับ โอเคครับประมาณนี้ อันนี้หนังสือคู่มือเนาะครับ แล้วก็มีใบผ่านการตรวจสอบวัดกำลังแรงม้านะครับตัวนี้ครับ ครับผมถูกต้องตามกฎหมายครับเครื่อง นะครับ ผมกับประมาณนี้ครับ ก็มีลายเส้นนะครับ ผม ถูกต้องตามกฎหมายเนาะโอเค ต่อไปก็จะเป็นนะครับ แว่นตาครับ แว่นตาสำหรับสวมใส่เวลาตัดไม้นะครับ เป็นการ safety นะครับ ผมนะ safety ความปลอดภัยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนกล้องกันทีหน้าตากันที แบบนี้ครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับกล้องเดี๋ยวเขาใส่มากครับ ก็สวยงามนะครับ ผมเนาะ แบบนี้ครับกล้องเนาะ ส่วนรายละเอียดด้านข้างเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะเขาเขียนไว้ตรงไหนวะนี่ไงครับ รายละเอียดด้านข้างครับผมนะครับผมเนาะ โปโลแรงทะลุพิกัดพนาวาครับเบอร์คักขนาด ด้วยโซ่ยนต์เครื่อง2จังหวะนะครับเห็นบ่เครื่อง2จังหวะ กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 0.9 แรงม้านะครับ ความยาวบาโซ่ 11.5 นิ้ว ชนิดเครื่องยนต์1สูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับผมนี่เห็นบ่เขาเขียนไว้ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงบรรจุอยู่ที่ 0.31 ลิตรนะครับเนาะ ถังน้ำมันเลี้ยงโซ่หรือว่าถังน้ำมันเนี่ยรอสู่เฮานะครับ ความบรรจุอยู่ที่ 0.21 ลิตรนะครับนะถังนะครับ ความเร็วรอบขณะเครื่องเปล่านะครับ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับผม กับประมาณนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิลอง ประกอบท่อไอเสียใส่ก่อนนะครับแล้วก็ที่ประกอบ เดี๋ยวเอาสีดีกว่า เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมเสียฟังเสียงเสือนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมสีลองไปตัดใหม่เบิร์นะครับเนาะ สำหรับ FC หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ว่ามาของราคาที่ว่าบ่แพงนะครับไม่แพงแต่แรงดีนะครับแบบระบบประหยัดน้ำมันครับ ไอ้เครื่องแบบนี้มันประหยัดน้ำมันนะครับบ่ต้องห่วงเลยครับที่ว่ามาตัดแต่งกิ่งไม้หลังบ้านตามบ้านตามสวนครับ ก็น่าเล่นอยู่สำหรับคนที่ว่าบ่มักใหญ่เกินไปครับ นี่น้ำหนักเบามากๆเลยครับนะ เบาอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนสตาร์ทเครื่องเลยนะครับคลิปจะได้บ่ยาวเนาะ ครับ เมื่อกี้ผมไปเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับนะ เดี๋ยวไอ้มาปรับจูนขบวนก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ได้ผมจะหาเก้าอี้มาตั้งนะครับผมจะให้ดูด้วยนะครับว่าผมจะปรับยังไงครับเนาะ โอเคชัดแล้วนะครับมาเริ่มมาเลยครับ ผมก็สิปรับสไตล์ของผมนะครับนะผมสิหมุนตัว H และตัว L นะครับหมุนไปขวาสุดเลยนะครับ เริ่มจากตัว H ก่อน ครับหมุนไปเลยครับขวาสุดเลย ครับหมุนตัว L ครับขวาสุดเหมือนกันครับ ต่อไปเรามาเริ่มจากตัว H ครับหมุนด้านซ้ายตัว H หรือว่าเขาเรียกว่าตัว High นี่ครับเนาะเอิ้นตามศัพท์ภาษาช่างเนาะหมุนออกไปด้านซ้ายอยู่ที่หนึ่งรอบเอาหนึ่งรอบก่อนนะครับเนาะหมุนเลยครับ จึ๊บ นี่คือหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบ ต่อไปไปอีกประมาณนี้ครับหนึ่งรอบกลัวๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ ต่อไปตัว L ครับคือตัวนี้ครับ หมุนออกไปด้านซ้ายอยู่ที่หนึ่งรอบครึ่งก่อนครับนะให้เอาสายตาจำมากฝั่งขวาเด้อพี่น้องเด้อที่ผมเอาอักษรสี่เบิ่งครับให้เล็งไว้จุดนั้นเด้อ หมุนซ้ายครับหมุน จืดเดี๋ยวก่อนเลยขยับไหมอึ๊บ โอ้เนียนแท้หนึ่งรอบครับ เอาไปอีกครึ่งรอบครับครึ่งรอบฟืบนี่คือครึ่งรอบบาที่นี่ให้เลยรอบครึ่งนะครับให้เลยขึ้นมาประมาณนี้นี่ครับประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ บัดที่นี่ก็ให้มาปรับตัวนี้ครับ ตัว T หรือว่าตัวปรับคันเร่งเองครับก็สิหมุนขวาหน่อย จักรอบหนึ่งเนาะรอบขวาให้มันสตาร์ทตีแรกก็ยังหมุนกลับคืนนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ บัดทีนี้ผมจะลองสตาร์ทเบิ่งนะครับพอสตาร์ทที่แล้วผมสิมาปรับสองตัวนี้อีกทีหนึ่งครับผมจะปรับจูนสองตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้วิธีสตาร์ทตี ก็ให้แยกน้ำมันก่อนครับครับ แยกเพื่อให้น้ำมันเบนซินนี่ขึ้นมาหาคาบูก่อนนะครับเนาะ กดเข้าไปครับ แยกเลย ครับสังเกตว่าน้ำมันเริ่มสิมาหาลูกยางแล้วนะครับเนาะ โอเคครับ ถ้ามันเริ่มตึงๆมือก็โอเคพอครับประมาณนี้พอครับ ผมแยกน้ำมันแล้วแต่ว่าผมสิดึงโช้คซอยอีกนะครับดึงโช้คมา แบบนี้ครับครับ ต่อไปผมก็จะสตาร์ทครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนเปิดขึ้นด้านบนคือการเปิดครับนี่ครับคือเปิดนะครับถ้าลงด้านล่างที่คือปิดเอาเปิดโอเคบอกอย่างละเอียดเลยหาเสียงมือใหม่เบิ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับผมจะเอาลงด้านล่างแบบนี้นะครับนะครับผมลองเหมือนกันครับพี่น้อง หนึ่งโอ้อันนี้เป็นแบบไอ้สปริงน่าจะเป็นสปริงสั้นเดียวครับเป็นกระตุกเอานะครับหนึ่งเที่ยวเนาะ โอ้สองเทีย สองเทียน้ำมันมาหากระบูเลยครับพี่น้องมันนี่กำคันเร่งครับ กำคันเร่งเพื่อให้โช้คนี่ดันกลับเข้าไปครับ ปั๊บแบบนี้ครับผมโอเค วันนี้ก็สตาร์ทเลยครับที่นี่มา ครับ ตามที่ผมฟังเสียงนะครับที่ผมปรับจูนเบิ่ง ตัวนี้ก็คืออย่างผมบอกฟังนะครับเพราะว่าน่าจะเหมาะสำหรับงานที่ว่างานเล็กๆนะครับงานตัดแต่งกิ่งไม้อย่างประมาณนี้ครับ นะครับน่าจะเหมาะนะครับผมเนาะเพราะว่าโครงสร้างมันก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าฟังเสียงมันก็แห้งดีอยู่ครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นซองแหวนนั่นเองครับเป็นลูกสูบซองแหวนมันก็ทำให้กำลังได้มานี่กระฉูดขึ้นมากกว่าเก่านะครับ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็เสียงเครื่องก็เดินนิ่งดีนะครับเนาะนิ่งดีอยู่นิ่มดี เบานะครับน้ำหนักเบา น่าสิเหมาะสำหรับ ผู้หญิงนะครับเนาะ ผู้หญิงหรือว่าคนแก่คนชรานะครับก็สิเหมาะมากๆเลยคันวัยรุ่นก็เหมาะคือกันละวะ <laughs> อันผู้ใดมักเบาๆก็น่าสิเหมาะนะครับสำหรับคนที่ว่ามักเครื่องเบาๆกระทัดรัดครับหิ้วไปไหนมาไหนก็ง่ายๆอย่างสิครับน่าสิเหมาะอยู่ ครับ แต่ว่าคันนี้ไปใส่บายาวๆนี่ก็ผมก็บ่แนะนำครับสำหรับตัวนี้นะตัวนี้ไอ้เครื่องตัวนี้น่าสิเหมาะสำหรับบา สักไม่เกิน18นิ้วเนาะครับ น่าจะเหมาะประมาณนี้นะครับนะ โอเคเดี๋ยว คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมสิลองไปตัดใหม่เบิ่งนะพี่น้องเด้อครับผมลองไปตัดให้เบิ่งครับ เพื่อว่าFC หรือว่าลูกค้า ที่ได้มีทางเลือกในการเลือกซื้อสินค้า นะครับ ที่ว่าปรีชา ร็อคแอนด์ลาวเนี่ยเอาลงในเครื่องยี่ห้อเก่าๆมารีวิวให้เบิ่งเฮ็ดคลิปเบิ่งลายกระเบือที่ว่าแหละ ก็เลยมีตัวใหม่ๆออกมาให้เบิ่งแน่เนาะพี่น้องสลับกันไปเรื่อยนะครับเนาะก็โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองไปตัดไม้ดูนะครับเนาะผมจะลอง ใส่บาร์ที่ว่าแถมมากับเครื่องนะครับบาร์ 11.5 นิ้วครับเป็นบาร์หูจักรโซเล็กครับ ผมจะลองอัดให้เต็มที่เบิ่งครับเนาะ ผมสิอัดให้เต็มกำลังเลยครับไปเบิ่งว่ากำลังในมาของเขานี่อัดเต็มที่แล้วปรับจูนเต็มที่ที่อยู่ประมาณใดครับอันนี้ผมยังปรับบ่สุดปานใดครับเนาะเพราะว่าลูกสูบยังใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวรอให้มันรอลื่นนิดหน่อยก่อนนะครับ ก็จังมาว่ากันอีกคลิปต่อไปนะครับ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมครับผม